ท่านผู้ชมครับเดี๋ยวเราดูว่าพลานนะฮะ พลานนงเนี่ย จะโดนผึ้งต่อยเปล่าครับพอดีพอดีอาลาไปไปงัดต้นไม้ก่อนไงครับพอดีควานนงกำลังจะ โอ้ควานนงเป็นยังไง
ก็ จัดไปดอกหนึ่งครับ
ฮะ
จัดไปดอกหนึ่ง
จัดไปดอกหนึ่ง อีกอย่างละดอกหนึ่ง
ปากบ้านครับ
ฮะ
ปากบ้าน
ปากบานปากบานครับท่านผู้ชมมาดูครับมาดูปากบานครับ นายพรานของเราครับ โดนผึ้งต่อยครับผม สวัสดีครับอยู่กับพวกเรา Ole Fc Thailand ครับผมอีกเช่นเคยนะครับ อ่ะ วันนี้ครับหลังจากที่เรา มาหาเห็ดแล้ว เราจะมีกิจกรรมต่อนะครับ ไปเอาผึ้งครับผม ช้างจะไปเอาผึ้งมา โทรมา เราจะพาช้างไปเอาผึ้งนะครับช้างน้อยแสนรู้ของเราไปเอาผึ้งมาเร็วๆไป มาแล้วเอ่อ จะดูนะครับตามดูว่าจะระทึกขนาดไหนครับระทึก ระทึกครับผมช้างน้อย เอาผึ้งนะครับมาเอาผึ้ง ผมเอาผึ้งครับผม มาหามาหาเห็ดครับผมหาเห็ดแล้วเจอผึ้งครับ ใช่ไหม มาแล้ว
ไง
เฮ้ยเราเจอเจอแล้วครับเจอเห็ดแล้วโอ้ยเจอผึ้งแล้วครับเจอผึ้งแล้วเจอผึ้งแล้วท่านผู้ชมนี่ครับผึ้งครับผึ้ง นี่ฮะ เห็นไหมเห็นไหม ผึ้งครับผึ้งผึ้ง นี่ฮะผึ้งครับ นี่ฮะ เฮ้ยทุบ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  ทุบมาที่นี่ เดี๋ยว ท่านผู้ชมครับ อันนี้มันกินได้นะครับ เปรี้ยวครับ เนี่ย กินได้ฮะเนี่ย ท่านผู้ชม เปรี้ยว เราเอาไปทำ ไปทำน้ำพริกครับพริกเกลือแล้วก็ เด็ดใส่จานครับแซ่บอาหารปลา มาแล้วครับนายพราน นายพรานมาเอาผึ้งครับ โอ้ย แล้ว ผึ้งครับผึ้งต่อย ผึ้งต่อยสร้างครับพี่น้อง ผึ้งตอดสร้างแล้ว ตอดสร้างแล้วผึ้ง โอ้ยผึ้งตอดสร้างแล้วพี่น้องเอ้ย โอ้โอ้ โอ้ โอ้ โอ้ย โอ้ย แม่เป้งญี่ปุ่นครับพี่น้องแม่เป้ง แม่เป้งนู่นครับผมนายควานงน่าจะโดนเอ้า ดูครับดูครับนายพรานครับนั่น นายป้า <coughs> นายพรานนงครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว รอดูหน้าควานโหน่งว่าจะโดนผึ้งต่อยไหม ท่านผู้ชมครับเดี๋ยวเราดูว่าพรานนะฮะ พรานนงเนี่ย จะโดนผึ้งต่อยหรือเปล่าครับพอดีพอดีอาลาไปไปงัดต้นไม้ก่อนไงครับพอดีควานนงกำลังจะตัด โอ้ควานนงเป็นยังไง
ก็ จัดไฟดอกนึงครับ
ฮะ
จัดไฟดอกนึง
จัดไปดอกหนึ่ง อีกอย่างละดอกหนึ่ง
ปากบ้านครับ
ฮะ
ปากบ้าน
ปากบานปากบานครับท่านผู้ชมมาดูครับมาดูปากบานครับ นายพรานของเราครับ โดนผึ้งต่อยครับผม เอามันคือห้างน้อยเตะมาดิ
ง่ายๆเอาระหว่างนั้น
โอ้
ไปลงกับตัวนั้น
ท่านผู้ชม ท่านผู้ชมครับ
เดี๋ยวเอาให้ไงอีกห้องนึง
ท่านผู้ชม ดู ดูฮะนี่ดูฮะ ดูฮะ นี่แมงแมงติดมา ตัวผึ้งยังติดมาด้วยนะเนี่ย ดู ยังไม่เข็ดครับยังไม่เข็ดจะไปเอาอีกครับผมยังไม่เข็ดดูแล้วตรงนี้บวมเลย เจ็บบ่ครับมัน เจ็บบ่
ไม่ได้ถ้าหมดกัดแล้วครับมันยิ่งบวมเลย
โอ้สมุดกัดแต่ว่ามันบวม อย่างนี้ต้องพาไปเอาเอ่อต่อครับ ต่อสู้เสือครับผมอย่างนี้ต้องพาไปเอาเต่าครับโอเคครับวันนี้ควานโหน่งก็ โดนโดนผึ้งต่อยไปแล้ว นะ ปกติควานโหน่งเขาจะ
ไม่รู้จะ ไม่รู้เปล่าอ่ะ
เออเขาจะมีเพื่อนของเขาครับเพื่อนของเขาคือเอ่อเพื่อนสี่สิบนะฮะ เพื่อนสี่สิบครับ แต่วันนี้เพื่อนเขาไม่มาด้วยครับผมตอนเช้าครับเพื่อนอยู่ไกลครับผม เพื่อนเพื่อนอยู่ไกลมาก เพื่อนไม่มาไม่ช่วยไม่ทันครับผมก็เลยโดนครับงามโชคก็ไป สะกิด
ตายอยู่
สะกิดอย่างเงี้ย สะกิดต้นไม้ก่อนไหมว่า
ฮะ
นี่ฮะ
อะไรมั้ง
ดูดู ตอนนึงก็แบบบวมเลยนะฮะ เออ เดี๋ยวเราก็จะ พางามโชคนะฮะ โชค พางามโชคนะครับไป หาผึ้งอีกนะครับ ว่าจะมีผึ้งให้เราอีกหรือเปล่าครับเราจะเอา น้ำหวานเนี่ยนะครับน้ำหวานของผึ้งเนี่ย ไป ไปทำอย่างไปทำได้หลายๆอย่างนะครับน้ำหวานผึ้งเนี่ยเป็นยาก็ได้นะครับ ถ้าเราได้เยอะนะครับเดี๋ยวเราต้องติดตามชมว่า วันนี้อาลาของเราสิหมานบ่ครับหมานน้ำผึ้งบ่ ใช้เอ่อเซนส์ของเขานะครับใช้ความรู้สึก เนี่ยเดินเดินดมนะดมกลิ่นจะให้เขาดมกลิ่นอย่างเงี้ยเดี๋ยวเขาจะได้รู้ครับ เขาจะได้รู้ ว่านี่กลิ่นผึ้ง อ่ะนี่นี่ดมดู ดม ดู อ่านะดู ดู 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 หน้านี่กลิ่นผึ้งครับอ่ากลิ่นผึ้ง ไปแล้วครับไปแล้ว ไปดูเขาว่าเขาจะไปทางไหนนะฮะ
ลงสวนยา
ไปทางนี้ครับผม ไป ทางนี้ครับ ผมมีแวะเล็มหญ้าอีกนะครับผมโอ้ มีแวะเล็มหญ้าด้วย เอาไปเลยตรงไหนไม่ขึ้นไปเลยครับผม เอาเออ ดูฮะ ตามกันไปเลยครับผม ตามบักลาของเราไปเลยโอ้โห เดินเร็วมากครับผมปุ๊บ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 ไปเลย ไปตามไปเลยครับตามไปเรื่อยๆครับ เดี๋ยวถ้าเจอเขาก็หยุดนะฮะ อุ้ยดูแมงอะไรเต็มเลยนะผึ้งหรือเปล่านะเฮ้ยเฮ้ยผึ้งตอมงามโชคครับ เฮ้ย ผึ้งมาตอมงามโชคเต็มเลยอะใส่หอมอ่ะ ดูเนี่ย ดูเนี่ยผึ้งตอมเต็มตัวเลย จะได้พึ่งว่าพี่น้องบักที่นี่ สงสัยจะได้แค่รังเดียวนะครับ สงสัยเราจะได้แค่รังเดียวนะวันนี้ เดี๋ยวเราก็น่าจะ ไปหาเพิ่มนะครับอีกเป็นวันถัดไปเนาะ สำหรับวันนี้ก็ได้รังผึ้งตามที่ต้องการนะแต่ว่าดูเหมือนรังผึ้งมันจะเล็กไปนะฮะมันเล็กไปแต่ว่าน้ำไม่ต้องห่วงครับเดี๋ยวไปเล็ก เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวดูหนียังไง เนี่ยฮะ โอ้โหดูน้ำเนี่ยฮะ ดูฮะ อือหือขอน้องจะชิมก่อนครับ เดี๋ยวคอยนึงนึง เยี่ยมครับผม หวานครับน้ำผึ้งป่า ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้เราด้วยนะครับผม Ole Fc Thailand ครับผมสวัสดีครับ